สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาออกไม้คือเก่าครับ กับเซียนคำรนครับ
หมายเก้าไม่เดิมครับพี่น้องมันก็ได้
หมายน้ำจั่นครับ อากาศอำนวยครับ
น้ำจันทร์อากาศอำนวย
นี่สิเบ็ดประกาครับ
ที่ไปได้ครับวันนี้ก็ได้ ชิมานบ่มานครับ
จักสิหมานบ่หมานครับรอติดตามกันเบิ่ง
ตามเบิ่งนะครับเด้อรอติดตามเบิ่ง
โอเคครับ ติดตามกันเบิ่งครับ มาครับฮอดไม้พอดีครับ เลือกไม้ได้แล้วลงไป บ่ทุนแล้วครับนี่มาครับตัวแรกแหกมานครับ
มาครับ มาครับ ตัวแรกแห้งบานมาแล้วครับ ใส่กะพอดีงามครับตัวนี้
โอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ
มาครับ
มาแล้วครับอีกหนึ่งตัวครับ
หนึ่งตัว
เสียงคำรนพามานครับ โอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ เอาไหม
โอ้ยมาอีกแล้วครับ
โอ้ยมาอีกหนึ่งตัวครับ
เกือบบ่ได้ครับพี่น้องตัวนี้ <laughs> ข้าเบิ่งทางอื่นอยู่
โอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ อยู่ห้องบลง มาแล้วครับ
มาครับ
อีกหนึ่งตัวครับ เสียงคำรนพามานครับ ยังมานคือเก่าปลาเริ่มกินดีแล้วครับ ช่วงนี้ โอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ ทน
มาครับ
นี่โอ้
ปลาเป้าครับพี่น้องเอ้ย
ปลาเป้าห้ามึงเอ้ย
มาผิดคิวแล้วครับพี่น้องเอ้ยตัวนี้
โอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ
พูดได้ปลาหนึ่งพูดได้ปลาหนึ่ง
เอาต่อแล้ว มาครับ
มาแล้วครับ
อีกหนึ่งตัวครับ
ปากกาเฝ้าต่อครับตัวนี้ครับตัวบ่ใหญ่ปานใดครับตัวนี้
แน่มาหาต่อแล้วครับ โอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ
อยู่เฮ้ยตัวนี้เดี๋ยว
โอ้ย
โอ้ ปลานี้ยังบ่ได้อยู่ มาครับ
อุ้ยอีกหนึ่งตัวครับ
อีกตัวหนึงครับ
ต่ออยู่ตั้งนาน โอเคครับติดตามตัวต่อไปครับอุ้ย
ใส่บักไงตัวนี้
ใส่สวยเลยเนาะ
ตัวใหญ่เลย
ดูครับ ใส่สวยเลยตัวนี้ โอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ
โอ้มาอีกแล้วครับ
มาแล้วครับอีกหนึ่งตัวครับโอ้ยตกใส่เหือพอดี
อ๋อตกที่เหือพอดีครับ เนื้อเบิดบาด มาแล้วครับตัวนี้ก็ได้
มาแล้วครับ อีกหนึ่งตัวครับ
โอ้ได้สี่แล้วครับตัวนี้ สี่ตัวแล้วครับพี่น้องตัวเดียวนี่
เนี่ยหาต่อครับช่วงนะครับนำรถ ปามกระสิเพื่อต่ออยู่ครับ โอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ
ว้ายบ่ได้จ้อย ที่ใด
หมูทุน
มาครับตัวนี้ป้า
มาแล้วครับอีกหนึ่งตัวครับ
ตัวที่ห้าครับพี่น้องตัวนี้
ตัวที่ห้าครับตัวนี้ครับ
ตัวเดียวห้าตัวแล้วครับได้นี่
โอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ
มาอีก
โอ้ย
โอ้ ผิดคิวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
พี่เป้าครับ พี่เป้าครับสายันครับ
ผิดคิวอีกแล้วครับ
โอ้ยโอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ
โอ้ย อืม
โอ้
นี่ยังครับพี่น้องไป
ปลาปลาเป้าเฮียงอันนี้
ปลาเป้ายังไงก็เป็นอาชีพไป
ปลาเป้าควาย
ตัวใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย
ว่าปลาเป้า โอ้
จะไม่เอื้นว่าปลาเป้ายังไง
ตัวใหญ่ขนาดนั้น โอ้โหเวียน ปลาเป้าเวียน
ปล่อยครับพี่น้อง
เออ โอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ มาแล้วครับ
มาแล้วครับตัวนี้
เหลืองไว้หอย อีกหนึ่งตัวครับ โอเคครับติดตามตัวต่อไป
โอ
โอ้้ย ไม่ได้ปลาเป้าหลายครับมัน
จังหวะผิดคิวอีกแล้วตัวนี้
โอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ
โอ้ บ่ได้เลย
โอ้โห
มาครับตัวนี้โอ้โห ใส่งามครับตัวนี้
สวยครับสวยครับ
เออ
โอเคครับติดตามตัวต่อไปครับทำหมายก่อนครับ
เกือบบ่ได้
กวาดออกมันหก ย้อนลงไป ล้มมาเลย
บัดล้มบาดมีกวีหรือบัด ปลาเพิ่นดึงบัดมาแล้วครับโอ้
โอ้ย
ยหลุด
บทน
โอ้ครับมาอีกตัวนึงครับ
นะครับ โอเคครับอีกหนึ่งตัวครับ
โอ้ยเหือกระไดพี่น้องเลย
ล้มแล้วครับ งับไหล
เวอร์หน้าเวอร์หลัง
โอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ
ดี
อันดีป้าเป้าอีหลี
ปลาเป้าอีกแล้ว ยังว่าพูดเป็นดุปลาเป้าดิ
โอ้ห่าวเนี่ย
โมเมนบ่ฮะ
โอเคครับ
ไม่เลย
อีกหนึ่งตัว มาแล้วครับปลาเป้าอีกแล้ว
โอ้ยปลาเป้าปลาดิ
เชี่ย โอเคครับ ครับวันนี้ก็ เที่ยงแล้วครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วมันแดดแห้ง เบิ่งเสียนคำล้นจะได้เอาอัน อันนั้นใส่หัวไว้
ฮ้อนครับพี่น้องฮ้อนไร แดดฮ้อนอีหลีมื้อนี้เอ้าครับพี่น้อง
มื้อนี้ก็ก็พอได้กว่า คู่มืออยู่ช่วงหลังๆนี่ก็สิ มื้อนี้สินับปลาให้เบิ่งครับว่าได้จักตัว
ครับมาลุ้นน้ำกันเด้อครับเด้อ
โอเคครับติดตามกันท่าเฮือครับ
ว่าสิได้จักโต
มานับปลาซอยกันว่าสิได้จักตัว สิมานหรือบ่มานมาเบิ่งเอาเด้อครับ
ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดห้า แปด ห้าสิบ เก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด เบิดบ่ โอ้ยังอยู่ตั้งวะ
ยัง
สอง หกสิบสามหกสิบสี่ หก ห้าหกสิบ หก เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ได้ปลาก็ได้หกสิบตัวเด้อ หกสิบหกตัว
หกสิบหกตัวครับมื้อนี้
ก็ บ่ถือว่าหลายปานใดครับ
ก็เริ่ม
ก็โอเคอยู่ครับ
ก็เริ่มไข้ขึ้นมาแล้วครับมันก็พอกิน ดีแน่แล้ว
ได้ครับบางโลโลกว่าได้ครับตอนนี้น้ำหนักตอนนี้
ใกล้สิ โอเคครับมื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับติดตามการติดตามรับชมครับ
ได้สำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อคลิปหน้า
ครับ โอเคครับ
คลิปนี้ก็กดคือกันครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณเลยครับ